สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมากินอาหารริมทาน ริมน้ำเขาเรียกริมน้ำนะคะ ม่อนแจ่ม แถวม่อนแจ่มนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นม่อนแจ่มอะค่ะ จะมีร้านอาหารเยอะแยะเลย แต่ตรงนี้เขาเรียกว่าร้านริมน้ำนะคะ ก็เราเห็นแบบดูบรรยากาศแบบโอ้โห ครั้งที่แล้วเราไปมาอยู่ใกล้ๆกันแหละค่ะ เขาเรียกริมทานมั้ง คนละร้านกัน เขาจะมีหลายร้านเลยนะแถวนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีน้ำตกเห็นไหมคะทุกคนบรรยากาศโคตรดีเลยอะ เสียงน้ำตกนะ โอ้โห อยากเล่นน้ำเลย จริงๆเขาให้เล่นนะคะ เล่นได้นะคะ น้ำไม่ลึก น้ำตื้น เป็นคลองเล็กๆ เป็นน้ำตกแบบว่าคลองเล็กๆ ไหลมาจากด้านบนนะคะ ด้านบนข้างบนม่อนแจ่มแหละ คิดว่านะคะ จะมาด้านบนเลย เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยที่มาค่ะ ก็คือมากินอีกร้านหนึ่ง ก็อร่อย แต่ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ นี่ดูบรรยากาศเห็นไหมคะ เราก็ติดใจนะคะ และอันนี้ไปรอบ2นะคะ ติดใจมาก ติดใจกับบรรยากาศแล้วก็รสชาติส้มตำ อีกร้านหนึ่งอะจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงใกล้ๆกันแหละ แต่จำร้านเขาไม่ได้ ร้านนั้นอร่อยมากนะคะ ร้านนี้ก็พอได้นะคะ โอเคอยู่นะคะ นี่ดูบรรยากาศ แต่บรรยากาศอะคือดีมากนะคะ เห็นน้ำไหมคะ น้ำตกไหลมา มันจะเป็นคลองไหลมาจากด้านบนนะ ก็คือยาวนะคะ
ตรงนั้นก็ได้
ไม่สั้นๆนะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ไม่สั้น คือมาจากด้านบนยาวเลย แล้วก็มีหลายร้านเลยที่เขาขายเรียงกันมานะคะ เราก็เลือกร้านได้เลยค่ะ เราจะนั่งร้านไหนนะคะ แล้วก็ไปนั่งเลือกที่นั่งได้เลยเนี่ย จับจองที่นั่งกันได้เลย จะนั่งตรงไหนก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ ตามใจชอบ แล้วก็มีนักร้องร้องเพลงให้ฟังด้วยนะ <laughs> บรรยากาศดี <laughs> อันนี้เราลงมาน่าจะประมาณสัก ตอน สายๆหน่อยอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ จะกลับชัยนาทกันแล้วก็เลยผ่านลงมาก็นี่สองคนก็ไปเดินมาทีหลัง
แครอทหวานหวาน
<laughs> นี่ดูเป็นไงคะอาหาร อาหารน่ากินไหมคะ
แมลงวันนี่บินโฉบเฉี่ยวโชว์มากเลย
แต่ติดอยู่อย่างหนึ่งแมลงวันเยอะนิดนึงนะคะแถวนั้น
โอ้แม่ ไป
เพราะว่า
ขายของ
อย่างว่าแหละมันเป็นอยู่ใกล้ๆต้นไม้
ขอบคุณมาก
ไปเลี้ยงไง
ป่าไม้
thank you ไม่เลี้ยว
เราก็กลับกันแล้วนะคะทานแล้วก็เตรียมตัวกลับก็เจอกันใหม่นะคะ
เอาไม่ไล่ดาว
คลิปหน้า
ไปแล้วนะทีนี้
ช่อง Google กับ
ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเนี่ย
หน้าวัดทรงเสวยเลยนะจ๊ะ
แม่ปลาฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ
ไป
บ๊ายบาย